ไปหามัน
สวัสดีครับมโนกนกกครับวันนี้มา ดูงานที่ บ้านของเจ้านายครับก็มาเจอ ช่างครับพี่แอร์ครับช่างแอร์ก็อยากสัมภาษณ์กันหน่อยว่าเป็นไงครับสมัยนี้เศรษฐกิจบ้านเราเป็นไงสวัสดีครับนายช่าง
อ่าสวัสดีครับ
ครับเอ่ออ่าขอพูดภาษาไทยนะครับหรือภาษาอีสานได้ภาษาอีสานเนาะ
อีสานบ้านเฮา เออ ครับผม
เป็นไงนายช่างเศรษฐกิจทุกมือเป็นไงครับ
โอ้แย่แย่แย่ตอนนี้
มันแย่เพราะอหย่างครับ
ผมผมหูกัน
<laughs> มันสมัยก่อนนี่เอาง่ายๆว่าอยากถามว่าสมัยก่อนรัฐบาลประชาธิปไตยนี่การอยู่การกินงานการเขาเป็นจั่งใดดีบ่
โอ้เนี่ยเงินมือหนึ่งได้บ่หน่อย
ได้บ่หน่อย
อืมกับเขาวก็ถูกค่าแรงก็สูง
อืม
เดี๋ยวนี้ยังก็แพงกันเท่านี้
อหย่างกับแพงเรา
อ่า
เรามันเป็นจั่งใดเราเขาซื้อรถถังซื้อซื้อเรือดำน้ำไม่เฮียงไงไอ้
โอ้เจ้าสิมาสู่บ่ได้เนาะสหรัฐเขาก็เหนือเขาอยู่แล้ว
เออ
แม่นบ่กันนะ
เอออยาก
อ่า
อยาก
ยังก็เหนือเขาหมดแล้ว
อยากถามว่า ได้เงินเยียวยาป่ะครับเงินเยียวยา
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่บอกตรงว่าได้อยู่
พอได้เยินมาเขาให้จักเดือน
ผม ให้มาสามเดือนแหละ
อ๋อกะกะขอบคุณเพิ่นเนาะเพิ่นอุตส่าห์ให้มาเนาะ
อ่า เพราะเฮ็ดงานอิสระ
อ๋อเห็นง่ายซะ
มีก็เฮ็ดบ่มีก็บ่ได้เฮ็ดก็นอนอยู่บ้าน
ครับ
กินข้าวกับปลาร้า
อืม
อ่านัดโดนกินลาบคนหนึงเหรอวะ
อืม
อ่า
เรา ล่าสุดเพิ่นว่าสิให้เงินแจกไปเที่ยวค่าเช่าโรงแรมไอ้คิดว่าจั่งใดครับ
โอ้ยผมโมโหเรื่องพวกนี้เพราะว่าปกติผมก็ไปเที่ยวไสล่ะมันก็ไปบ้าน
บ่ฮู้แม่นบ่ อืมเฮ็ดงานเฮ็ดการธรรมดาเนาะ
อ่า อ่าก็ไปบ้านนะ
อืม
บ่ได้ไปนอนโรงแรมหรูๆของเราคือละเจ็ดพันแปดพันหรอก
เราเห็น
แต่ก็พันกว่าบาท
ผมก็บ่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้เห็นเห็นรัฐบาลเพิ่นบอกว่าสิแจกเงินคนละ สามพัน ครับท่านผู้ชมว่าแจกเงินค่าโรงแรมนะ
อืม
คนไปเที่ยวโรงแรมก็รัฐบาลจะออกให้เออผมก็ไม่เข้าใจว่าจะไปแจกทำไมไปเที่ยวโรงแรม
คนหาเช้ากินค่ำนะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนอนโรงแรม ราคาเจ็ดแปดพันหรอก
เขาผมวิเคราะห์ว่าเพิ่นสิกระจายรายได้ให้พวกผู้ประกอบการเพราะว่าตอนนี้โรงแรมมันบ่มีรายได้
อ๋ออย่างนั้นผมโมโหเรื่องยังก็อาจจะเป็นก็ได้
เออ เออเพิ่นก็เลยบอกว่าเออกระจายรายได้ให้ผู้ประกอบการบ้านเพราะว่าตอนนี้มันติดโควิดหมดมันไม่มีลูกค้า
อ๋ออ๋อ
เพิ่นก็เลยสิว่าแจกเงินให้คนไปใช้
อืม
กะผู้ประกอบการจะได้รายได้บ้าง
อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้
เอออันนี้เหตุผลของเพิ่นนะเนาะ
อืมอืม
อืมเราก็อยากถามไหมว่า เราเรื่องการเมืองเป็นจังไดครับเรื่องตอนนี้
โอ้
เป็นจังไดคือบ่
จังไดบ่ฮู้เลยมั่วกันหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ผู้ใดผู้ใดล่ะ
อืม เออ เราอยากฝากหยังกับรัฐบาลเนี่ยว่าสิดูแลประชาชนจังได
ให้เศรษฐกิจนะครับดีให้เศรษฐกิจดีๆหน่อยคนจะได้ทำงานคนจะได้มีเงินมีทองตอนนี้แย่หมดแล้วกระเป๋าก็แห้งแล้ว
อืม อืม อืม
เงินบัญชีก็บ่มีละ
เราไอ้พวกประกาศภาวะฉุกเฉินพวกพรบ บ่ให้เฮาออกบ้านบ่ให้เฮาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ไอ้เห็นนำบ่จ้ะนี่
บ่เคยเห็นนำนะเพราะว่าคนที่ได้อิสระไปไสก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปนำคนไปร้อนผู้ใดมาล่ะ
อืม
เฮาก็ไปเฮ็ดงานของเฮาเฮ็ดก็คืนเฮ็ดโกบางอย่างเบิ่งเออคนรับส่งรับส่งไปครับผม
อืมมันก็กระทบมันเนาะไปไสมาไสลำบากเนาะ
อ่าครับผม
ก็อยากให้อ่าคุณประยุทธ์ฟังบ้างนะครับอ่าอ่าเสียงสะท้อนจากประชาชนคนทำมาหากินครับเรื่อง
แต่ถ้าประยุทธ์ก็ดีนะแล้วก็แจกเงินมาโอ้โหมันก็
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เอามันเงินภาษีเขาเนาะห่วย
เออแมนอยู่แมนอยู่
อืมมันก็ภาษีเรานะครับ มาแจกคนนะครับ
เออ
ก็โอเคครับ ขอบคุณครับในช่างแอร์ครับเหตุงานต่อครับ
ครับครับผมครับครับครับ
ครับบุญรักษาคนคิดดีกันมีครับมโนกนกกครับ